อ่ะยินดีกับทุกคนด้วยเราไปดูเดี๋ยวแอดมินเขาทำภาพมาแล้ว เนี่ยนะรัฐบาลไทยเราดูครับ หนึ่งเก้าหกมาแต่ไหนเนี่ย อ่ะ ใครถูกบ้างครับฝากแชร์ด้วยนะใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์คนละสองแชร์นะครับเดี๋ยวให้เลขวิ่งงวดหน้าไว้เลยละกันเนาะใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้อาจารย์จะให้เลขวิ่งงวดหน้าไว้เลยนะครับ นะ อ่าแล้วทีนี้ธูปปู่ใช่ไหมธูปปู่ที่เราขึ้นแปดศูนย์ศูนย์ใครได้ดูไลฟ์ใครได้ดูอาจารย์พูดบ้าง อาจารย์บอกว่าแปดศูนย์ศูนย์นี่มันไม่ใช่แปดศูนย์ศูนย์นะมันเป็นแปดศูนย์สองจำได้ไหมใครได้ดูไลฟ์สดเต็มเต็มบางๆยี่สิบบาทต่อดาวสวัสดีป้าปุ้ยครับจำได้ไหมป้าปุ้ยผมฝากมาแน่เด้อผมจะไปกรุงเทพ <laughs> ไปแก้บนก่อนนะผมจะบอกให้ฟังใครได้ดูไลฟ์เมื่อคืนผมบอกว่าแปดศูนย์สองเนี่ยเพราะว่าศูนย์มันสองตัวจำได้ไหม ใครที่ดูไลฟ์บางคนไม่ค่อยดูไลฟ์สดหรอกครับบางคนดู เออไม่ค่อยสนใจเวลาอาจารย์แนะนำได้ห้าร้อยคูณห้าร้อยศูนย์สองจ้าขอบคุณอมากๆขาบูชาเหรียญปู่มา พี่พิมพาแช่มเนาะแช่มช้อย ได้ห้าร้อยคูณห้าร้อยสี่หมื่นห้าครับ ยินดีกับพี่ด้วยขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์ก็บอกอยู่แล้วใครรูดสองไปได้คือจบเลยหรือว่าใครจะเจาะนะครับใครจะเจาะคือหกคู่นี่เจาะให้หมดเลย อย่าไปว่ามันเยอะมันไม่เยอะหรอกหกคู่นะครับมันไม่เยอะผมจะพูดให้ฟังมันไม่เยอะอ่ะ ถ้าขี้เหนียวอย่าเล่นหวย ไม่ต้องเล่นใช่ไหมเราซื้อหมดเนี่ยเนี่ยหกคู่เนี่ยเราซื้อหมดหกคู่เนี่ยเราซื้อตัวละสิบบาทเนี่ย อ่ะ มันหมดแค่เท่าไหร่สองร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบบาทเนี่ยเนี่ยซื้อเหมือนหกคู่นี่ไปกำไรสองร้อยสิบถูกมาได้เก้าร้อยกำไรห้าร้อย กำไรห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย ห้าร้อยครับคุณทำงานทั้งสองวันนะอย่าไปดูถูกเงินน้อยใช่ไหมถ้าทุนน้อยคุณก็ซื้อตัวละห้าบาทตัวละห้าบาทหกคู่นี่หมดแค่ร้อยยี่สิบถูกมากำไรสองสามร้อย เนี่ยใครทุนเยอะหน่อยซื้อตัวละร้อยตัวร้อยหมดสองพันสี่ถูกมาเก้าพันกำไรห้าพัน เป็นไงการเล่นหวยอย่าไปขี้เหนียวอย่าไปเลือกถ้าคุณคิดว่าดวงคุณดีน่ะ คุณก็เลือกไปแต่ถ้าคุณคิดว่า พึ่งอาจารย์น็อตก็ซื้อตามที่อาจารย์วงให้ตัวเน้นใช่ไหมตัวเน้นอก็ไปลงเจ็ดสองหนักเหมือนกันคือ กับพ่อได้คาปะทูอยู่ แล้วก็ทูปปู่เมื่อคืนก็แปลให้เรียบร้อยว่ามันไม่ใช่แปดศูนย์ศูนย์นะมันเป็นแปดศูนย์สองนะศูนย์สองตัวแล้วก็มาตรงกับเลขเราด้วยผมไปหนักแปดศูนย์ตั้งเยอะแล้วก็ไปหนักแปดศูนย์สองเยอะเลยนะครับอืม ใช่ไหมอืมแต่ว่าก็โอเคปู่ก็ให้ก็ตามสัญญานะครับที่ผมจะไปกรุงเทพในวันศุกร์เนี้ยที่จะเดินทางไปกทมผมบอกว่าถ้าหวยเข้าผมจะขี่รถไปผมจะขับเอง เออแต่ถ้าหวยหลุดผมจะนั่งเครื่องบินปรากฏว่า ได้ขับรถไปครับอืม ก็ได้ขับรถไปกทมก็เจอกันนะครับแฟชั่นไอแลนด์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อ่าเซ็นทรัลพระรามสอง เซ็นทรัลเวสเกตนะครับสี่สถานที่นะครับตรงอื่นค่อยว่ากันเจอกันแล้วก็ เอฟ ซี ชาวโคราชขากับอาจารย์ถ้ามันไม่ค่ำมันไม่มืดอาจารย์จะแวะไหว้กับแม่ยาโมหรือว่าถ้ามืดมันก็แวะได้เหมือนเดิมแต่ว่าทุกคนจะออกมาหาไม่ได้แค่นั้นเองนะครับก็เจอกันนะครับเนาะ ก็พี่เก๋เจอกันเนอะขอบคุณเกือบตายพี่เก๋เอ้ยเห็นสองมา ดีใจเพราะพูดตามตรงงวดนี้เล่นวิ่งงวดอ่ะผมปล่อยเลขวิ่งงวดหน้าเลยเอาปากกาขึ้นมาพร้อมหรือยังใครพร้อมเอาเลขวิ่งงวดหน้าครับ ขอหัวใจรัวๆพร้อมแชร์แล้วจำคำผมไว้ที่อาจารย์ให้ไปซื้อหมดทุกตัวรับรองไม่ผิดหวัง อืมคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่นี้การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่น ซื้อ lottery นะทุกตัวเอออ่ะ มาอาจารย์ไม่อาจารย์น่าจะถูก lottery นะเออถูก lottery วะวะอยู่ไหนวะ มีศูนย์สองมาเนาะมีศูนย์สองมาเนาะ มีศูนย์สองมาเนาะบัดนี้โอ้ยมีแต่แต่ศูนย์แปด โอ้ยมีแต่สองหนึ่ง โอ้ยมีแต่ศูนย์แปดมีแต่สองสาม โอ้ยบ่มีศูนย์สองหาซื้อบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง โอ้บ่มี หวยออกหนึ่งเก้าหกศูนย์สองครับ นะครับขอบคุณตอนไลฟ์แรกๆคนดูตั้ง สามพัน นะครับแปลว่าขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยหวยออกตัวนี้ นะครับยินดีด้วยนะครับเนาะใครรูดสองหรือว่าใครซื้อหมดก็ปังนะครับใครที่เลือกแต่ตัวเน้นก็นั่นแหละครับตามบุญตามดวงอาจารย์ก็อยากให้มันออกสองเจ็ดแหละมันไม่ออกนะมันออกอายุอาจารย์อีกเอออกมันเกิดอีก นะอ่ะเราไปต่อที่เลขวิ่งงวดหน้านะครับผมทำให้เลย เลขวิ่งงวดหน้าอาจารย์ฟันไปที่หก อ่ะพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยสิบหกมิถุนาวิ่งหกอ่ะสิบหกมิถุนาวิ่งหกอ่ะพิมพ์วิ่งหกให้อาจารย์หน่อยเร็ว เร็วทุกคนแล้วจะให้ แล้วแล้วแล้วอาจารย์จะให้ฮานอยต่อซื้อไม่หมดทุกตัวค่ะครั้งหน้าพี่บุญเสริมซื้อหมดทุกตัวมาแฟชั่นไอแลนด์วันไหน วันอาทิตย์วันอาทิตย์พี่แรงก้อนสุดท้ายน่าจะวันอาทิตย์ เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศในเพจอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับน่าจะวันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นช่วงบ่ายแล้วจะเป็นช่วงสิบโมงประมาณเนี้ย อ่า ประมาณ ห้าโมงห้าโมงประมาณเนี้ยนะครับวันอาทิตย์แล้วกันแฟชั่นไอแลนด์เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ลงเพจอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวก็อีกพรุ่งนี้อ่าวันศุกร์นี้ก็เดินทางแล้วนะครับ เออมีคนมาแก้บนดูดูดูลูกน้องบอกว่าแขกเข้าไปครับเปลี่ยนอ่ะงวดหน้าวิ่งหกนะครับ ไปหาซื้อ lottery ได้เลยถ้า lottery ออก มีเลขหกจับรูดมาเลยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งว่าวิ่งอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งวิ่งหกนะงวดหน้า ใครที่ดูอยู่ในไลฟ์เดี๋ยวให้ฮานอยต่อเลยฮานอยได้ก่อนเพื่อนเลยอ่าหนึ่งสิบหกมิถุนาวิ่งหกครับ เลขวิ่งเรากลับมาแล้วหลายงวดแล้วนะครับ นอยเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเอาหวยไทยไปซื้อนอยด้วย ร้อยห้าสิบดวง เอฟ ซี ตัวยงพี่แปะไว้ขอบพระคุณมากครับ นะวิ่งหกนะเดี๋ยวหาพี่ธิดารัตน์สามสิบห้าดวงกราบขอบพระคุณครับ เจอกันนะครับ เอฟ ซี กทม เอฟ ซี โคราช นะถ้าไม่ถ้าสะดวกก็อาจจะเลยไปนครปฐมอะไรด้วยนะครับเนาะเจอกันเนาะเจอกัน เจอกันไปที่ไหนก็ดู ดูอย่างดูโพสต์ในเพจนะอ่ะเดี๋ยวเอาวิ่งหกเดี๋ยวหาตัวเจาะให้แป๊บหนึ่งผมทำฮานอยให้แป๊บหนึ่งเมื่อวานออกเจ็ดสองห้าหนึ่งสอง